สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้ขอเปิดรายการทาง YouTube นะครับ อี พี แรกนะครับกับรายการโอปป้าไว้เปิดดวงนะครับผมทำนายดวงทั้งหมด สิบสอง ราศีในช่วงที่ราหูย้ายนะครับผมจะเกิดเหตุการณ์อะไรกับพวกคุณบ้างนะครับผมฝากกด Subscribe นะครับใน YouTube นะครับในสื่อออนไลน์ทุกช่องทางนะครับฝากเป็นกำลังใจและกดไลค์กดแชร์เยอะๆด้วยนะครับไปฟังคำทำนายกันเลยครับ ชาวลัคนาราศีเมษนะครับผมเป็นราศีเดียวกับประเทศนะครับแล้วก็ดวงโลกด้วยราหูนะครับกำลังย้ายโคจรเปลี่ยนตำแหน่งนะครับเขาเรียกเป็นการโคจรย้อนศรจากเรือนของการเงินเข้าสู่ตำแหน่งตัวตนของชาวลัคนาราศีเมษในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนได้ยินคำว่าราหูค้นทรัพย์นั่นแปลว่าลัคนาราศีเมษเนี่ยครับมีเกณฑ์การใช้จ่ายเยอะมีปัญหาติดขัดในเรื่องของการเงินแต่ในเร็วๆนี้นะครับผมราหูกำลังจะย้ายเข้าทับลัคนาคุณนะครับและได้ตำแหน่งเทวีโชคในทางโหราศาสตร์แปลว่าคุณจะได้โชคใหญ่เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอาชีพการงานนะครับดาวราหูเนี่ยครับเป็นตำแหน่งลาภะนะครับผมและเข้าไปสู่ตำแหน่งตัวตนของชาวลัคนาคุณก็จะเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นโดดเด่นในเรื่องของออนไลน์นะครับดวงยืนหนึ่งในเรื่องของการงานมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นรุ่งโรจน์อย่างแน่นอนนะครับชาวราศีเมษนะครับเตรียมรับสิ่งดีๆไว้ดวงคุณกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภราหูเนี่ยครับผมทับลัคนาของคุณในช่วงที่ผ่านมาตลอดหนึ่งปีครึ่งเต็มๆส่งอิทธิพลในเชิงลบทำให้ราศีพฤษภมีปัญหาชีวิตทั้งนอยหมดพลังหลายคนเหมือนแบบเจอทางตันแต่ในช่วงที่จะถึงราหูเนี่ยจะย้ายเข้าไปสู่ตำแหน่งวินาศนะในเชิงของโหราศาสตร์เนี่ยมีความหมายหลายอย่างรวมไปถึงเรื่องของการได้รับการช่วยเหลือนะแต่ราหูย้ายเข้ารอบนี้ได้ตำแหน่งเทวีโชคคุณจะได้เจอกับอะไรใหม่ๆโดยเฉพาะในเรื่องของงานราหูเนี่ยเป็นตำแหน่งของดาวการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับพอย้ายเข้าไปสู่เรือนวินาศเนี่ยครับผมมันแปลว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงไม่ได้แปลว่าเสียหายนะมันจะแปลว่าจบจากสิ่งหนึ่งไปเริ่มต้นสิ่งหนึ่งนะครับที่ดีกว่าเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภใครที่ต้องการเปลี่ยนงานนะครับผมในช่วงนี้จะมีข่าวดีเกิดขึ้นกับคุณนะครับหรือใครที่มีปัญหาอุปสรรคติดขัดนะครับผมก็จะได้รับการช่วยเหลือซึ่งการช่วยเหลือในครั้งนี้นะครับผมจะเกิดขึ้นแบบฟุกๆนะครับผมมีอะไรบางอย่างมาเปลี่ยนคุณทำให้คุณได้เจอสิ่งใหม่ที่ดีกว่าอันนี้เป็นคอนเซปต์ของชาวลัคนาราศีพฤษภในเร็วๆนี้นะครับ ต่อไปนะครับกับชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับต้องบอกว่าในช่วงหนึ่งปีครึ่งหรือบางคนเนี่ยกระทบถึงสามปีเลยนะที่ผ่านมาของชาวมิถุนเนี่ยเครียดวิกฤตปัญหาอุปสรรคเยอะมากๆในช่วงก่อนนี้นะครับราหูก็ไปอยู่ในตำแหน่งวินาศแต่ว่าได้มาตรฐานที่ไม่ดีเลยทำให้ดวงของชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยครับกระทบปัญหาใหญ่ๆแต่ในเร็วๆนี้ราหูจะย้ายนะครับผมเข้าไปในตำแหน่งเรือนราพะของชาวราศีมิถุนนะครับราพะก็แปลว่าโชคลาภตำแหน่งของความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่ที่สำคัญราหูคือดาวเจ้าเรือนสุภะที่แปลว่าความสำเร็จพอเมื่อความสำเร็จได้ลาภะก็แปลว่าคุณได้ความสำเร็จที่ใหญ่มากๆในรอบหลายปีจะมีข่าวดีในเรื่องของอาชีพการงานมีเกณฑ์รวยขึ้นแบบฉับพลันเกณฑ์ปลดหนี้ได้หลายคนถึงขั้นที่เข้าไปเป็นเศรษฐีได้เลยขอให้ชาวราศีมิถุนเกิดอะไรดีๆขึ้นในเร็วๆนี้ครับ ลัคนาราศีกรกฎกรกฎเนี่ยครับผมเป็นอะไรที่สวิงมากๆนะครับในช่วงที่ผ่านมาหลายคนมีปัญหาจุกจิกใจนะครับผมที่แก้ไม่ได้สักทีนึงอยู่กับเรื่องเดิมๆทำให้เครียดนะครับผมแต่ในเร็วๆนี้นะครับผมราหูก็ย้ายนะครับผมเข้าไปในตำแหน่งเรือนการงานทำให้ชาวราศีกรกฎไปเด่นในเรื่องของงานบางคนมีเกณฑ์ได้โอกาสใหม่ๆจากเรื่องงานเป็นการเปลี่ยนงานมีโอกาสเกิดขึ้นในเร็วนี้นะครับการย้ายไปที่ใหม่จะส่งอิทธิพลที่ดีขึ้นกับชาวกรกฎเพราะฉะนั้นข่าวดีของกรกฎคือเรื่องงานและที่สำคัญนะในวันที่แปดเมษายนนี้นะครับผมดาวพฤหัสบดีนะครับเจ้าเรือนสุภเคราะห์นะครับโคจรเข้าไปสู่ตำแหน่งสุภะนะครับแปลว่าคุณได้ความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่เกิดขึ้นอีกนะครับเพราะดาวพฤหัสย้ายรอบนี้เป็นเกษตราธิบดีให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎในเรื่องของความสำเร็จมากๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์นะครับต้องบอกว่าในช่วงนี้จะถึงมีเกณฑ์สละโสดมีเกณฑ์เจอคู่อุปถัมภ์หรือคนที่เข้ามาช่วยเหลือนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหุ้นส่วนการค้ากิจการใดๆก็ตามนะครับจะมีคนเข้ามาช่วยนะครับถ้าไม่ช่วยในเรื่องของการให้ข้อมูลหรือว่าชักจูงไปในทางที่ดีก็อาจจะช่วย support ในเรื่องของ connection นะครับความก้าวหน้านะครับการเงินผู้นำโชคลาภมาให้นะครับและที่สำคัญนะครับสำหรับสาวโสดนะครับมีเกณฑ์สละโสดอย่างแน่นอนในเร็วๆนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยู่ในลัคนาราศีกันนะครับต้องบอกว่าในช่วงหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมาหลายคนคาดหวังความสำเร็จใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานธุรกิจบ้านรถที่ดินหรือใดๆก็ตามที่คุณต้องการแล้วยังไม่ได้เพราะว่าในตำแหน่งของราหูเนี่ยโคจรอยู่ในตำแหน่งสุภะถึงแม้ว่าอยู่ในเจ้าเรือนสุภะที่แปลว่าดีความสำเร็จสูงๆนะครับแต่ได้มาตรฐานไม่ดีเลยทำให้สิ่งที่คุณคาดหวังไว้ยังไม่ได้ตามนั้นแต่ในเร็วๆนี้ราหูจะย้ายเปลี่ยนตำแหน่งสิ่งสำคัญคือราหูเนี่ยมาจากเรือนอลิอลิจะย้ายเข้าไปสู่มรณะส่งอิทธิพลในทางบวกให้แก่ราศีกันนะครับมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นศัตรูแพ้ภัยนะครับหลายคนนะครับผ่านพ้นอุปสรรคปัญหา ถึงขั้นปลดหนี้ได้นะครับและมีเกณฑ์เป็นเศรษฐีด้วยนะครับเรื่องของการงานดีขึ้นเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการคาดหวังในเรื่องธุรกิจใหญ่ๆก็มีเกณฑ์ที่จะได้ตามนั้นนะครับราศีกันเนี่ยเป็นอีกหนึ่งราศีที่จะได้สิ่งดีๆแน่นอนหลังจากที่ราหูย้ายรอบนี้ครับ ราศีถัดไปนะครับผมกับราศีตุลในช่วงที่จะถึงราหูย้ายเข้าไปสู่ตำแหน่งของปัตตนินะครับที่แปลว่าคู่ครองแล้วราหูเนี่ยมาจากเรือนปุตตะที่แปลว่าเด็กๆนะครับเด็กกับคู่ครองแปลว่ามีเกณฑ์ที่จะได้คู่ครองเป็นเด็กอีกนัยยะหนึ่งอาจจะแปลว่ามีความสุขจากเด็กๆเด็กมาให้โชคมาให้ลาภนะครับบุตรบริวารนำทรัพย์เข้าบ้านมีโปรเจกต์ใหญ่ๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณทำร่วมกับหุ้นส่วนก็ดีหรือว่าทำกับคนในบ้านก็ได้นะครับส่งอิทธิพลในเชิงบวกทั้งหมดนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภและความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในเร็วๆนี้จากคนที่อยู่ใกล้ตัว สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในราศีพิจิกนะครับในเร็วๆนี้นะครับผมจะเกิดโอกาสดีเกิดขึ้นกับคุณนะครับเพราะว่าตำแหน่งราหูย้ายรอบนี้จะส่งผลในเชิงบวกในเรื่องของเกณฑ์การอยากได้บ้านรถที่ดินหรือว่าต้องการทำธุรกิจนะครับผมอาจจะมีความท้าทายนะครับผมให้คุณได้ทำอะไรใหม่ๆหลายอย่างแต่ส่งอิทธิพลในเชิงบวกนะครับผมก็จะเป็นโอกาสดีมีเกณฑ์ได้ของที่ใหญ่นะครับอาจจะซื้อบ้านที่ราคาแพงมากเกินไปซื้อของที่ใหญ่มากๆและมีเกณฑ์การใช้เงินสูงก็ต้องระวังในเรื่องของรายจ่ายที่บานปลายในเร็วๆนี้ด้วยนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกครับ สำหรับเพื่อนๆที่เกิดในลัคนาราศีธนูหลายคนนะครับผมมีปัญหาอุปสรรคเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยราหูอยู่ในตำแหน่งของอรินะครับผมก็ส่งอิทธิพลทำให้คุณมีปัญหาต่างๆนะครับที่แก้ยากหลายคนไม่มีความสุขในที่ทำงานในชีวิตคู่ใดๆก็ตามแต่ในเร็วๆนี้นะครับเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นกับคุณคุณจะได้พบกับความสัมพันธ์แบบใหม่ได้พบกับโอกาสใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานและที่สำคัญมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลนะครับหรือบางคนเปลี่ยนงานแล้วก็ดีขึ้นราศีธนูเนี่ยเท่ากับว่าจบกับปัญหาเดิมๆได้เจอกับสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่านะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในลัคนาราศีมังกรนะครับมันมีอะไรพิเศษเกิดขึ้นกับคุณคราวนี้ราหูจะโคจรไปสู่ตำแหน่งพันธุแล้วเป็นเจ้าเรือนของการเงินของคุณการที่การเงินของคุณเนี่ยโคจรเข้าไปตำแหน่งที่ดีส่งอิทธิพลทำให้พวกคุณเนี่ยมีเกณฑ์ได้เงินเพิ่มขึ้นหรือมีโอกาสได้เพิ่มเงินเดือนหลายๆคนที่หวังทรัพย์สินใหญ่ๆบ้านรถที่ดินหรือธุรกิจที่มีขนาดใหญ่ชาวมังกรจะได้ในช่วงเร็วๆนี้นะครับสังเกตในช่วงวันที่สามสิบมีนาอาจจะมีข่าวดีเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรอย่างแน่นอนครับ ชาวลัคนาราศีกุมนะครับโดดเด่นอย่างมาก เพราะว่าราหูเนี่ยเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีกุม และที่สำคัญนะครับ ราหูกำลังจะย้ายเปลี่ยนไปตำแหน่งสัจชะนะครับ แปลว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น การเดินทางนะครับ ผมมีการเจรจาติดต่อสื่อสารกับใครก็ตามนะครับ การคาดหวังในเรื่องของงานออนไลน์การพูดการพบปะคนอื่นนะครับ เพื่อผลประโยชน์ของคุณเอง มีเกณฑ์ที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆ มีความสำเร็จใหญ่ๆเกิดขึ้น โดยเฉพาะในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยกำลังโคจรไปเป็นเกษตรในเรือนการเงินให้กับคุณในวันที่ แปด เมษายนนะครับ จะส่งผลดีกับชาวราศีกุมอย่างมากนะครับ ในรอบหลายๆปี คุณจะได้ของใหญ่ ได้เงินก้อนใหญ่ ได้โอกาสใหม่ๆเกิดขึ้น ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีสำหรับชาวราศีกุมอย่างมากนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ต้องบอกว่าในช่วงที่จะถึงนะครับ ราหูโคจรเข้าไปตำแหน่งของเรือนการเงินให้กับพวกคุณนะครับ เป็นเทวีโชค มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนใหญ่แบบฟุกมากๆในรอบหนึ่งปีครึ่งที่จะถึงนี้นะครับ คุณมีโอกาสดีๆเกี่ยวกับเรื่องเงิน ใครที่คาดหวังเงินก้อนในเร็วๆนี้มีคำตอบที่ดีให้ และที่สำคัญนะครับ ดาวพฤหัสกำลังจะย้ายจากตำแหน่งวินาศไปทับเรือนชะตาของคุณเอง ส่งอิทธิพลให้พวกคุณเนี่ยครับมีโชคเข้าหาทุกทิศทางในช่วงวันที่ สามสิบ ถึงวันที่ แปด เป็นต้นไปนี้นะครับ คุณมีโอกาสดีๆเกิดขึ้น ดวงปังนะครับ มีโอกาสใหญ่ๆเกิดขึ้นกับราศีมีนอย่างแน่นอนครับ ครบแล้วนะครับสำหรับการเปิดดวงคำทำนายทั้ง สิบสอง ราศีในช่วงที่ดาวราหูย้ายนะครับ และที่สำคัญนะครับผมหมอไว้มีเคล็ดลับเสริมดวงแบบ Exclusive นะครับผมมาบอกเพื่อนๆแฟนเพจทุกคนนะครับ ในช่วงที่ราหูย้ายเนี่ยต้องบอกว่ามันจะมีเรื่องของเงาความมืดต่างๆเลยแบบนี้นะฮะเราควรไปถวายหลอดไฟนะครับ เป็นการเสริมดวงให้ดวงเราเนี่ยสว่างนะครับผมแล้วก็มีเกณฑ์ชะตาที่ดีขึ้นนะครับ เป็นเกณฑ์เปลี่ยนดวงร้ายให้เป็นดวงดีนะครับ หรือใครที่อยากไหว้องค์พระราหูนะครับผมคุณสามารถไปไหว้ถวายของดำนะครับ ตามสถานที่ใกล้ๆบ้านคุณได้นะครับ ให้เสิร์ชใน Google นะครับ มีที่ไหนนะครับ ที่อยู่ใกล้บ้านเราวัดที่ดังนะครับ เกี่ยวกับพระราหูก็คือวัดศรีสลักทองนะครับ ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยู่ใกล้ก็เดินทางไปไหว้ท่านได้นะครับ เป็นเกณฑ์การเสริมดวงชะตาให้ปังยืนหนึ่งในเรื่องความสำเร็จในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับ